สวัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยวจะพามาเที่ยวตลาดเมืองไตฮ้อ ชาวพี่น้องมาลายูฮ้อ นี่ฮะ จะเป็น ตลาด พี่น้องมุสลิมกันส่วนใหญ่ฮะ ทุกคนก็ขยันขันแข็งขายของนะครับเป็นตลาด ยามเช้า สวัสดีกันเช้าครับ หาซื้อเนี่ยไปฉลองปีใหม่กัน นี่ครับบรรยากาศครับผม เช้าๆนะครับมีของนำมีของมาเลมีของไทยก็เยอะแยะนะครับปะปนกันไปครับ ตลาดขายส่งตลาดขายกับข้าวตลาดสดประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นร้านเครื่องแกงครับ ร้านเครื่องแกง พวกเครื่องแกงเป็ดเครื่องแกงนั่น นะฮะ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าครับ ครับ แบะเลาะครับผม จะมีตลาดนัด นะครับ คนก็ เป็นบรรยากาศขายของยามเช้าครับอาหารทะเลก็หลายเพราะว่ามันอยู่ติดทะเล นะครับ บ่ได้แกงไปถึงข้าวเมืองปลาฉลามมันนะ มีฉลามขายไหม อ๋อ <coughs> นะครับ เดี๋ยวพาไปเมืองปลาฉลามหน่อยครับผม
ปลากระพงก็เยอะ
ปลากระพงก็เยอะ ปลากระพงเขาคงเห็นบ่อยแล้ว ต้องไปดูฉลามดีกว่า ตลาดยามเช้าของ พี่น้องชาวใต้เฮาครับผม เพิ่งได้1 นาทีเลย นะครับ มาบาดเดมาเมืองปลาครับอาหารทะเลเพียบเลยครับผม เอ๊ มีฉลามไหม ปลาโอราคาถูกๆทั้งนั้นเลย อันนั้นปลากระพงขาว นี่ครับผมนี่ปลาโอครับ โอ้ปลาหลายเว้ยอาหารทะเลครับอาหารทะเลอยู่นี่บ่แพงนะครับพี่น้อง มันอยู่ติดทะเลครับ นะครับผม สวัสดียามเช้าพี่น้องครับ โอ้ฉลามบ่เห็นวะ พาพี่น้องเมืองฉลามบัด หาซื้อเนี่ยไปฉลองปีใหม่มื้อนี้ จัดหนักเลยครับมื้อนี้ ปลาหมึก ปลาบึกสดๆ กุ้งทะเล ปลาหลังแข็งครับผม อันนี้ปลาอย่างมุ้น ปลาทู่หน่อยปลาอย่าง ครับเห็นบ่พี่น้อง ตลาดยามเช้าครับบรรยากาศก็จะคึกคืนแบบนี้นะครับก็คืออย่างตลาดบ้านเฮา ปลากระพงขาว ปลากระพงเลี้ยงอันนี้ แต่ว่าปลากระพงเลี้ยง นะครับสวัสดียามเช้าพี่น้องทุกคนนะครับเด้อตื่นกันไปเนาะ มื้อนี้ก็เตรียมฉลองกันครับผมจัดพื้นที่เตรียมฉลองสวัสดีปีใหม่ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับเด้อ นะครับ รวยๆเฮงๆปังๆ ก็จะเป็นปลา ส่วนทางผมก็จะเป็นโซนของแห้ง ทางผมก็จะเป็นโซนของอาหารแห้งครับผม อาหารแห้งปลาทูแห้งอิหยังแห้งต่างๆ พี่น้อง เป็นปลาทูแห้งอาหารแห้ง นะครับ ปลาพงราคาถูก เป็นตลาดผักครับพี่น้องตลาดผัก เดี๋ยวมันจะมีโซนหลายหม่องนะครับเป็นพวกลูกสตอพวก นี่อย่างแต่ว่าอยู่ฝั่งตั้งบุญครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับเดี๋ยวค่อยไปมึง นะครับเทป่ะครับผมมันมึงเทป่ะ แหมนะ มาตรฐาน จัดเจนพี่เด่นบุญ ตลาดนี้เขาเอื้นตลาดตันหยงมัสนะครับตันหยงมัส นะครับตลาดตันหยงมัสคึกคืนครับย่ำสองเสียง นะครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง ทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับเด้อ ตื่นกันไปนอกครับ มาซื้อกับข้าวกับน้ำไปไว้แต่เฮ็ดกินยัดจัดงานเลี้ยงมื้อแลงนี่ครับผม ไป เสร็จแล้วนะ อ๋อ เราให้เขาไปส่งหรือว่าเราไปเอง อ๋อ อ๋อ นี่ปลามันจะมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ นี่ปลาจะมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยพี่น้อง อัดมาเป็นแพ็คเป็นแพ็คแบบนี้เลยเหรอ โอ้ เฮ็ดดีเว้ย อัดมาเป็นลังเป็นลังแบบนี้เลยตัวนี้ อ๋อ นี่เขาอัดมาเป็นลังแบบนี้เลยเหรอ พี่ก็นึกว่าเขามาเป็นถังเลย เขามาเป็นลังแบบนี้เนาะ เฮ้ย นึกว่าเขามาเป็นถังแบบนี้ ไม่ใช่ มันมาเป็นลังแบบนี้วะ
อะไรปลาเหรอ โอ้ ดีนะ
ไป
นี่น่าจะมาโดยตรงเลยนะ
น่าจะ
มาเป็นกล่องอย่างนี้นะ
ไม่รู้นะครับ
ลังนี่ 12,000 นะ
อันนี้เป็นกะโปะครับผม กะโปะลูกชิ้นยาว โอ้ นี่ปลาพงใหญ่ ปลาพงน้อย ครับผม
107
โอ้ อันนี้กระพงทะเล กระพงเลี้ยงนี่
กี่กิโลได้นี่ครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ไม่ ไม่ ถามเฉยๆ ไม่ ประมาณ
ประมาณ 3 โลกว่า
โอ้ นี่จะเป็น อันนี้เป็นปลากระพงอะไรนี่
ไม่รู้อะ
ปลากระพง
ต้ม
เข้ม ส่วนมากก็เป็นปลานะครับ เป็นปลาเป็นไก่ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้เราขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ